หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้
เฮ้ยมามีโอ้โหดีโอ้แผ่นดินไหว
เอ้ยแผ่นดินไหวป๊าป๊า เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา
นั่นสิป๊าป๊าเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยป๊าป๊าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน
นี่มัน ไดโนเสาร์นี่นะ
ไปอย่าง
เฮ้ยทุกคนหนีเร็วหนีหนี เฮ้ยทุกคนหลบก่อนเร็ว
อุ้ย
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
อุ้ยพี่ดีมามาขุนเขา
เด็กๆเรามาเดินเที่ยวสวนไดโนเสาร์อะแต่อยู่ๆเราก็เจอไดโนเสาร์ตัวจริงขึ้นมา
ใช่แล้ว
โอ้โหหลบแทบไม่ทันเลยอะดูสิ นี่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า มันจะเงียบไปแล้วนะเอาอย่างนี้ดีไหมเราไปสำรวจกันดูดีกว่าว่าที่สวนไดโนเสาร์อะมันมีอะไรทำไมอยู่ๆถึงมีไดโนเสาร์ตัวจริงโผล่ขึ้นมา
เฮ้ย
มันต้องมียานไดโนเสาร์
ปะปะ
มีอะไรนะพี่ดี
ยานไดโนเสาร์
เฮ้ยพูดไปเรื่อยพี่ดีไปไปหาดูกันดีกว่า
ไปกันเลย
ยานนะ
โอ้โหพี่ดีดูสิข้างหลังเราอ่ะเป็นไดโนเสาร์กับช้างแมงมอสเต็มไปหมดเลย เราไปดูกันไหม
ไปไปดูกันเลย
เออไปดูกันดีกว่าโอ้โหมัวแต่อู้อยู่เนี่ย นี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
ใครอะ
ลูฟี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหมเขาใส่
มันเหมือนไม่ใช่ป๊าป๊าเนี่ยมันมีเห็ดสีแดงสีเหลือง
ไม่ใช่ หมายถึงเด็กคนนั้นนะมีใคร
ไหน
หรือว่าจะเป็น
ท่าทางด้อมด้อมมองมอง
ป๊าป๊า หรือว่าจะเป็นลูฟี่ร่างจิ๊บจิ๊บคือเด็ก
เราไป เราไปถามเขาไหมว่าเขาเป็นลูฟี่หรือเปล่า
นี่หยุดก่อน
หนูหนู หนูครับ หนูเป็นลูฟี่หรือเปล่าครับ
เป็นลูฟี่ร่างจิ๊บหรือเปล่า
ไม่ครับ
เฮ้ยแล้วหนูเป็นใครอะครับมาทำอะไรอยู่แถวแถวนี้
มาหาไข่ไดโนเสาร์ครับ
เฮ้ย มาหาไข่ไดโนเสาร์
เมื่อกี้เราเพิ่งเจออะไรไปนะ
อุ้ย
เราเพิ่งเจอไดโนเสาร์ไป
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าไดโนเสาร์อ่ะมันสูญพันธุ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับมันจะมีไข่ได้ยังไง
ไข่ไข่ที่ ที่ ยังไม่แตกครับ
ไข่ที่ยังไม่แตกโอ้โห
นี่งงมากเลยนะเนี่ยมันจะมีจริงๆเหรอป๊าป๊
นั่นน่ะสิ
เราไป
า
โอ้ยไม่เชื่อ
สำรวจด้วยกันไหม
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกว่าไข่ไดโนเสาร์มันจะมีจริงๆ
ถ้างั้น ถ้างั้นก็มาหาพร้อมผมสิครับ
โอ้
โอ้เขาบอกให้เราไปหาพร้อมกันกับเขา
โอ อ่ะโอเคถ้างั้นเราจะไป สำรวจไข่ไดโนเสาร์กับนักสำรวจน้อยคนนี้นะครับเฮ้ยช่วยด้วยมีคนติดอยู่ในกรง
พี่ดี ออกมาได้ยังไงเนี่ย คุณคุณนักสำรวจช่วยลูกช่วยลูกฉันออกมาหน่อยค่ะมามาเฮ้ยออกยังไงเลยทีนี้
เอาเอาอึบ
เฮ้ยไม่ได้
โอ้โหไม่ได้
อุ้ยอุ้ยไม่ได้หรือว่าจะไม่ได้จริงๆหรือเปล่าป๊าป๊า
เอา เออ มาถ้างั้นเรากลับกันดีกว่า
อุ้ยอย่าเข้าไปอีกนะพี่ดีไม่รู้ติดไปจริงๆจะทำยังไงเนี่ย
อื ม
โอ้ยหมามีหนูล้อเล่นเฉยๆใครจะไปติดเล่า
นั่นน่ะสิใครจะไปติดจริงๆเฮ้ย
มันก็มีทางออก
เฮ้ยอะไร
มีคนติดอีกแล้วแล้วเราจะเริ่มกันจากตรงไหนดีครับนักสำรวจน้อย อุ้ยคุณนักสำรวจ ตรงนี้มันมี ช้างเขียวแดงอ่ะตรงนี้เราไม่สำรวจก่อนเหรอครับ
มันเป็นช้างครับมายังไงก็ไม่ใช่เป็นไข่ไดโนเสาร์
อ๋อมันเป็นช้างยังไงก็ไม่เจอไข่ไดโนเสาร์แน่นอน ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปตรงไหนต่อดีครับ
ต้อง
อุ้ยทุกคน ตรงนี้มันมี ไดโนเสาร์ทีเล็ก น่าจะอยู่แถวนี้ไหมครับ
อาจจะอยู่ก็ได้ครับ
อืม อาจจะอยู่ก็ได้นะ
นี่
เราต้องช่วยกันสำรวจนะขุนเขา ไหนพี่ดี
ไอ้ตัวเมตัวยักษ์
ช่วยกันสำรวจดูสิ
ไม่มี
เราต้องดูในตูดไดโนเสาร์หรือเปล่า
หืม
ว่าไข่อ่ะมันจะอยู่ในตูดไดโนเสาร์หรือเปล่า มีไหมขุนเขา
เหม็นมากเลยตูด
อะไรนะ
ตูดเหม็นมากเลย
ตูดเหม็นมากเลย ตัวนี้น่าจะไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปดูตัวนี้ไหม ตัวนี้หางยาวมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยครับน้องๆดูสิ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปีนขึ้นไปเพื่อจะไปดูที่ตูดของมันใช่ไหมครับโอ้โห คุณนักสำรวจน้อยค่อยๆปีนนะครับระวังด้วยครับ อ้าว มันเตี้ยๆแค่นี้เองครับโอ้โห คุณนักสำรวจนี่เดินมาตรงนี้ก็เจอแล้วมามิมามิลองมาดูหน่อยว่ามันมีไข่ไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะป๊าป๊าไม่มีเลย
โอ้โห นี่เราหากันมานานมากแล้วนะครับยังไม่เจอเลย
ใช่แล้ว
เราจะไปหาตรงไหนอีกดีอะ
เออนึกออกแล้วตรงนู้นมันมีกระดูกไดโนเสาร์อยู่
มันมีโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีไข่ไดโนเสาร์ได้ไงครับ
คนไม่รู้อะไร โครงกระดูกไดโนเสาร์อ่ะมีอายุหลายล้านปี เพราะฉะนั้นไข่ไดโนเสาร์ก็ต้องอยู่ตรงนั้น
โอ้โห ฉลาดมากถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปดูโครงกระดูกไดโนเสาร์กันเลยไหม
ไป
ไป
ไปกันเล
ไปกันเลยเด็กๆไปกันเลย
ย ตรงไหนเนี่ยคุณนักสำรวจอุ้ยอุ้ย เจอไหมเจอไหม
ไม่มี ตรงนี้
โครงกระดูกโครงกระดูก
จะดูต้นน้ำปะเปล่า
เฮ้ย ใช่แล้วนั่นมันโครงกระดูกจริงด้วย
เฮ้ยจริงๆด้วยทุกคน ดูสิครับน้องๆตอนนี้เราเจอโครงกระดูกไดโนเสาร์แล้วเป็นจริงอย่างที่นักสำรวจบอกจริงๆด้วย
มีรอยแตก
เฮ้ย
ดูสิ
ด้วย
ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีหลัง มีกระดูกแหลมๆอยู่ตรงหลังด้วยน้อง
มียาสเตนด้วยยาสเตน
ๆมันชื่ออะไรนะ
ตั๊กแตน
โอ้อันนี้มันตั๊กแตนโอ้โหขึ้นหัวขึ้นหัว
กลัวกลัว
นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้นะอุ้ยดูสิ มามี มันกำลังกินหญ้าอยู่เลยแสดงว่าตอนที่มันจะตายอ่ะมันต้องกำลังกินหญ้าอยู่อย่างมีความสุขแน่ๆเลย
แล้วลาวามันก็พัดมาแล้วมันก็กลายเป็นโครงกระดูก
โอ้ใช่แล้วใช่แน่ๆถ้างั้นน่ะเราลองสำรวจดูสิว่า เราจะเจอไข่ไดโนเสาร์จริงหรือเปล่า
เจอไหมคะคุณนักสำรวจ
มาดูนี่มาอยู่ว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เจออะไรคุณเขาเจออะไร
อะไร
เฮ้ยจริงๆด้วยอะไรกลมๆ พี่ดี
ไข่ไดโนเสาร์
เราเจอแล้ว น้องๆดูสิเราเจอจริงๆด้วยอุ้ย พี่ดี อันนี้มันไข่ไดโนเสาร์ของแท้เลยนะรู้เปล่ามันเขียนว่า Dino Egg คือไข่ไดโนเสาร์
ใช่แล้วอุ้ย
อุ้ย สมัยนั้นน่ะ
นี่ตั้งหลายอัน
สมัยนั้นมีตัวหนังสือแล้วเหรอหมามี เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
มันกำลังแตกเลย มันมีมีรอย
อุ้ย อันนี้ก็เขียนว่า Dino Egg
มันมันมี
อันนี้ไข่สีเขียว
มันมีตาด้วย
มีตาด้วย
มีแขน
ของขุนเขาล่ะเป็นไข่อะไร Dino Egg
ป๊าป๊า
ไข่ไดโนเสาร์เหมือนกันแต่ของขุนเขาเป็นสีเหลือง
นี่ ดูมีมีโผล่มาด้วย
มีมือโผล่มาด้วย
จะเป็นตัวอะไรเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นนะเราอะไปแกะไข่ดูดีไหมว่าข้างในอะมันจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรดีไหมครับ
ดี ด
ดีค่ะ
ี
โอเคงั้นเราไปแกะไข่กันเลย
เย้
เป็นไงล่ะ
มาเดี๋ยวเรามาแกะไข่กันเลยดีกว่าเด็กๆ
อืมให้น้องไม้แกะก่อนเลย secret secret ใช่ไหมอยากได้ตัวอะไรอยากได้ทีเล็ก
อยากได้ทีเล็ก
secret
เราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันคือไข่อะไรนะครับน้องๆ
มันมีมือด้วย
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไข่เซอร์ไพรส์เราต้องแกะดูเราถึงจะรู้ว่าข้างในมันเป็นไข่อะไร
ต้องได้ secret แล้วแหละงานนี้
อึ๊บอึ๊บ
แกะยากมากเหมือนกล่องลาบูบู
อุ้ยออกแล้ว
แกะยัง
เฮ้ย นี่มันอะไรป๊าป๊า
มันต้องไปประกอบก่อนมามี
นี่มันนี่มันกระดูกไก่หรือเปล่า
ฮะ กระดูกไดโนเสาร์
อยากได้ตัวทีเล็กมากเลยป๊าป๊า
โอเคลองแกะดูเลยพี่ดี
ตื่นเต้นนะ ทีเล็กคือตัวนี้
Secret secret secret
จะได้ secret
ตัวอะไรอะพี่ดี
สีเหลือง
กระดูกไก่อีกแล้ว
ฮะ กระดูกไก่
ขุนเขาอยากได้ไดโนเสาร์อะไรครับ
ผสมพันธุ์
ไดโนเสาร์ผสมพันธุ์เหมือนในเรื่อง Jurassic Park ใช่ไหม
ใช่
ตัวนั้นมันคือมันคืออินโดมินัสเล็กซ์ใช่ไหมขุนเขา
ไม่ใช่
โอ้โหต้องเคาะอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอุ้ยขุนเขา ทำไมของขุนเขามันเท่อะ เอ้าของขุนเขาไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราประกอบดูดีกว่า
อืด
อ่าตอนประกอบขาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆตอนนี้ไดโนเสาร์ของเรา มีขาแล้วมันคือไดโนเสาร์อะไรอ่ะทุกคน
มันคือนกยักษ์ครับ
ใช่ไหม
มีตาให้ด้วย
ดูหัวแล้วว่า เหมือนนกกระจอกเทศเลย
มากินเนื้อครับ
อ่ะลองใส่หางมันดูซิมันจะเป็นตัวอะไรกันแน่นะ
โอ้
โอ้โห เหมือนตัวอะไรอ่ะพี่นายดูสิ เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ หน้าตาเหมือนนกกระจอกเทศเลยแต่มีหางเหมือนแรปเตอร์อ่ะโอ้โหเท่มากเลยใช่ไหมครับพี่นาย
ใช่ครับ
ของพี่ดีเป็นไดโนเสาร์พี่น้องกับของน้องนายเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไดโนเสาร์พันธุ์นกกระจอกเทศ
เป็นเจ้าตัวนกยักษ์เหมือนของนักสำรวจเลยใช่ไหมไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช
โอ้โหไหนนักสำรวจของนักสำรวจอยู่ไหนนกยักษ์
่ เรามีนะอยู่ที่ไข่ครับ
ใช่ไหมโอ้ขอดูหน่อยซิว่ามันเหมือน ตัวเดียวกันกับพี่ดีหรือเปล่า
มันมีหลายรุ่นเลยนะ
จริงเหรอพี่ดี
นี่
โอ้โห
แล้วก็มีรถด้วย
เยอะมากเลยอ่ะทุกคนไหนนักสำรวจ
เอาจุ่ม
โอ้โหจริงๆด้วยเหมือนกันเดะเลยอ่ะ ตอนแรกคุณเขาบอกว่าเป็นเรือนะ
นี่ ไม่ใช่นี่ไงใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ
อ๋อปึ๊บ
อ่าแล้วก็เป็นอาวุธยิง
โอ้ย
เฮ้ย
คุณ
นู่นเลยคุณ
ยิงได้ด้วย โอ้โหอยู่ตรงนู้นหาเจอไหมคุณเขา นี่ไงคุณนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
ได้เป็นธนู
นี่ผมใส่เข้าไปอย่างนี้
คุณลองยิงดูสิ
นี่แล้วผมก็ยิงเลย
ต้าหนูใจเย็นแล้ว
อ่ายิงเลยนะ
อย่ายิงเลย
ว้าว ว้าว
ว้า ว โหเท่เลยคุณเขาดูสิเป็นปืนด้วยอ่ะ
โอ้โหน้องๆครับพี่หนูดีพี่นายกับขุนเขาแกะไข่ไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วพี่หนูดีได้เป็นไดโนเสาร์นกกระจอกเทศเหมือนกับน้องนายเลยส่วนขุนเขาได้เป็น
ธนู
ธนูโอ้โหขุนเขาได้ตัวแลไปเลยนะสุดยอดมากๆโอเคครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับไข่ที่เอามาเล่นในคลิปนี้ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์จริงๆนะเป็นไข่ของเล่น
ใช่แล
อ่า
้ ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกินผักแล้วก็กินนมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย